Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะฮะ โดย EP นะครับผมจะมาพูดถึงแท็บเล็ตของค่าย Huawei นะฮะนั่นคือ HUAWEI MatePad Air นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมนะฮะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Huawei ได้ยกโขยงสินค้าใหม่มาเปิดตัวในประเทศจีนกันแบบมากมายนะครับ โดยหนึ่งในนั้นนะผมคือแท็บเล็ต MatePad Air นะฮะ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 11.5 นิ้ว ความละเอียดเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าความละเอียดจะอยู่ที่ 2.8K มาพร้อมกับอัตรา refresh rate ลื่นๆถึง 144 Hz ที่สำคัญนะครับผมยังรองรับปากกาด้วยนะครับ ส่วนสเปคโดยรวมนะผมก็แรงพอที่จะใช้งานในปัจจุบันได้แบบสบายๆนะครับ ส่วนราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทนะฮะ HUAWEI MatePad Air นะครับผมจะใช้หน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 11.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ 2.8K อัตรา refresh rate นะครับจะอยู่ที่ 30 ถึง 144 Hz อัตราส่วน 3:2 นะครับ รองรับการแสดงผลแบบ HDR นะฮะ และยังมาพร้อมกับความกว้างสี P3 ด้วยนะฮะ อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 87% สีสันของหน้าจอให้มามากถึง 16.7 ล้านสี ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 291 ppi นะฮะสำหรับหน่วยประมวลผลนะครับ MatePad Air นะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 888 นะครับ มาพร้อมกับแรม 2 ขนาดด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือ 8 GB แล้วก็ 12 GB นะฮะสำหรับรอมนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ 128 GB 256 GB และ 512 GB สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 8,300 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งในสเปคเคลมว่าสามารถดูไฟล์วิดีโอในตัวเครื่องได้สูงสุด 12 ชั่วโมง มีกล้องหลังความละเอียด 13 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 1.8 นะครับ มีออโต้โฟกัส กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับผมมาพร้อมกับกล้องหน้าแบบ HD นะครับ ความละเอียด 8 เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ 2.2 นะครับ รองรับการถ่ายภาพแบบมุมกว้างด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้านะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะ มาดูต่อกันที่การใช้งานแป้นปากกากันบ้างนะครับ HUAWEI MatePad Air นะผมจะรองรับปากกา Huawei M Pen Generation ที่ 2 นะครับ ที่รองรับแรงกดได้มากถึง 4,096 ระดับ ขีดเขียนได้เป็นธรรมชาติให้feeling ปากกาแท้ๆนะฮะ แถมยังใช้งานคู่กับเคสคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อทำงานในเอกสารได้แบบจริงจัง ซึ่งเสมือนกับว่าเราใช้โน้ตบุ๊กในการทำงานนะครับ คีย์บอร์ดเองนะครับเป็นบลูทูธนะครับ ซึ่งสามารถแยกออกจากตัวเครื่องและก็ยังสามารถพิมพ์ได้อีกนะฮะ มาดูต่อกันที่ความบันเทิงนะครับด้านความบันเทิงนะครับผมมาพร้อมกับเทคโนโลยี AI Max Cinema นะครับ ซึ่งมีทั้งหน้าจอแสดงผลแบบ HDR Vivid ให้ความละเอียดและสีสันระดับโรงหนัง และยังมาพร้อมกับ Audio Vivid ที่ให้พลังเสียงกระหึ่มจากลำโพงทั้ง 4 ตัวนะฮะ ที่สำคัญนะครับตัวเครื่องยังรองรับเครือข่าย 4G นะฮะ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับสำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.2 พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน3.2 Gen 1 นะฮะ ลำโพงนะรองรับเสียง Huawei HiSense 8.0 ด้วยนะครับ สำหรับ Huawei MatePad Air นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีฟ้า สีเขียว สีขาว สีม่วง แล้วก็สีดำนะฮะ ส่วนราคาเริ่มต้นที่ผมบอกไปนะผมราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทนะครับ ส่วนในประเทศไทยนะผมจะนำเข้ามาขายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรออัปเดตข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย